วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรตำบลหนองสโหนอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุเพลิงลุกไหม้บ้านเรือนประชาชนจำนวนสองหลัง โดยต้นเพลิงเกิดลุกไหม้จากบ้านของนายลาตีมาพา เลขที่ สี่สิบสองทับสอง หมู่ที่ ห้า ตลาดสะยายชี เทศบาลตำบลเนินปอ อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร ซึ่งเป็นบ้านสองชั้นครึ่งตึกครึ่งไม้ และชั้นล่างเปิดเป็นอู่ซ่อมเครื่องมือทางการเกษตร โดยเพลิงได้โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็ว และได้ลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนใกล้เคียงที่อยู่ติดกันอีกหนึ่งหลัง เป็นบ้านของนายคำไม้สิงโสอายุ สี่สิบสี่ ปี บ้านเลขที่ สี่สิบแปดทับสาม ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตำบลเนินปอ ได้นำรถดับเพลิงและรถบรรทุกน้ำเร่งฉีดน้ำสกัดกั้นเพลิงไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านเรือนประชาชนเพิ่มเติมอีก ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ หลังจากเกิดเหตุนานกว่าหนึ่งชั่วโมง เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองสโหนได้เข้ามาตรวจสอบหาหลักฐานของสาเหตุเพลิงไหม้ โดยนายยงยุทธอ่อนจันทร์ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่า ก่อนเกิดเหตุบ้านต้นเพลิง ได้ทำการออกเชื่อมเหล็กเครื่องมือการเกษตรอยู่ ขณะนั้นได้ยินเสียงคล้ายระเบิดดังขึ้นชั้นบนของบ้าน แต่ไม่ได้เอะใจคิดว่ายางรถที่วิ่งผ่านไปมาระเบิด จากนั้นได้มีควันไฟพวยพุ่งออกมาและเกิดเพลิงไหม้ดังกล่าว ซึ่งสาเหตุคาดว่าอาจจะเกิดจากใช้กระแสไฟฟ้ามากเกินพิกัดทำให้กระแสไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดต้องรอผลจากการตรวจสอบจากตำรวจวิทยาการภูธรจังหวัดพิจิตรอีกครั้งหนึ่งคณะกิจมัชฌิมาทีมข่าว Phichit Live News รายงาน